สวัสดีครับ FC ท่านผู้ชมเบิดสุผู้สุคน เอากลับมายังบ่ทันได้หนีจากบ้านหนองจันทร์ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ มาลุ้นกันจ่อๆ กันครับ การออกสตาร์ทเรือแข่ง เอาละครับ เริ่มแล้ว เอามาลุ้นกันนะครับ จากบ้านสามโคกนะครับ มาลุ้นไปนำกันก่อนครับทุกคน จ่อเวลาละ จุดสตาร์ทนะครับ การแข่งเรือพาย 30 ฝีพายนะครับ เรือใหญ่ มาครับ มาลุ้น จ่อระทึกเข้ามาแล้ว เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน ผลปรากฏว่าล่องน้ำแดงนะครับ ล่องอยู่ใกล้ฝั่งแล้วครับ อยู่ใกล้ๆ เฮาวังยานี่แหละนะครับ เข้าเส้นชัยก่อนครับ เอา ก็ผ่านไปคู่แรกนะครับ พอผ่านไปคู่แรกแล้วก็มาลุ้นคู่ที่สองกันต่อนะครับ คลิปนี้คลิปสุดท้ายนะครับ สำหรับหนองจันทร์ เดี๋ยวต่อไปก็จะไปพู้นละครับ ทางฝั่งโขงพู้นละบัดนี้ จะนำมาฝากมาต้อนกันอีกต่อไป มาครับ มาลุ้นคู่ที่สองต่อไปอีก
เที่ยวที่ 24 นะครับ 30 ทั่วไป
โชติรสเบรกเรือนิดนึงนะครับ
รถนะครับจาก
ผู้กองนิยมขึ้นมาอีกครับ
ยาวเวียงอยู่ร่องน้ำน้ำเงิน ตัวแดงนั้นผู้กองนิยม เพิ่งจะเจอนะครับกันเป็นครั้งแรก ครับขอผู้เป็นที่เรียบร้อยนะครับในท้ายให้สัญญาณนะครับ เริ่มจะออกจากจุดสตาร์ท คนนี้ จับภาพ ความเร็ว โดยผลิตเป็นชมเรือยาว นะครับ
ลงพายครับ
เรียบร้อย จุดไม่พายนะครับ
ลงพาย
พายลงมา
ลง ธนกรสอเรืองศักดิ์ครับล่องน้ำแดง สาวน้อยบันทิตาล่องน้ำน้ำเงินครับ
โอ้คู่นี้นะครับคู่นี้สูสีกันขนาดพี่น้อง กรรมการกำลังเช็คทั้ง กล้องพุ่นละ มันสูสีเด้เบิ่งบ่ออกต้องเบิ่งทั้งกล้องว่าผู้ใดสโลว์แล้วนะ เบิ่งภาพสโลว์ผู้ใดเข้าก่อน สรุปก็มาแล้วนะก็ล่องน้ำแดงคือเก่าพี่น้องล่องน้ำแดงอยู่ติดตะฟังนี่ละ อ่ะ แสดงว่า สูสีแห้งคู่นี้ ผลออกมาเรียบร้อยแล้วล่องน้ำแดงเป็นผู้ชนะผ่านไปอีกคู่หนึ่งโอ้ ลุ้นกันอย่าง คักคือกันแล้วเนาะ มันสูสีแห้งพี่น้องโอ้คนกับมวลกุบเชียร์กันอย่างขนาดเลย อ่ะ ยับมารุ่นเรือ12ฝีพายอีกมุมหนึ่งบ้านี่ กำลังสิออกมาแล้วพี่น้อง ไวๆออกมากำลังสิออกมาแล้วมาลุ้นกัน12ฝีพาย เรือหน่อยลงมาหน่อยหนึ่ง เอามาลุ้นกันทุกคนกำลังสิออกมาแล้ว
ตับมายำใดก็หมดยำนั้น
กินฮอดถ้วยผู้เด็กแซ่บหลาย ถ้วยก็บ่ยัง
ผู้ตับเนาะ นะครับนิ่งเลยนะครับพี่น้องท่านผู้ชม
มาแล้วจ้า ดูซิว่าหนุ่มน้อยหน้ามนคนเมืองลูกหยียักษ์จากหอคำในน้ำแก้วนครลำน้ำตรงนี้เที่ยวแรกของแก้วนครไล่ขยี้ไล่ขยี้กับเรือนี้ไม่ธรรมดาจากคนวิสัยในสิงห์สองพันสิงห์สองพันดูว่าสิงห์สองพันสิงห์สองพันเดินทางมาจากหนองคายพลวิสัยเริ่มจากหมดแล้วเริ่มจากหมดแล้วทางด้านของแก้วนครแก้วนครลำน้ำตรงนี้เริ่มจากหมดหนีสีแดงจะหนีได้ ไม่ได้
โอ้ยจากหอคำนะครับจะหนีได้ไม่ได้ล่องน้ำแดงแก้วนครนะครับจากหอคำจะหนีได้ไม่ได้สองสามนะ สามารถ จากได้พลวิสัยล่องน้ำน้ำเงินพยายามที่จะหนีนะครับมองด้านข้างบอกว่าเฮ้ยแก้วนครจากหอคำนี่ว่าแล้วพลวิสัยเริ่มฉีกตัวหนีขึ้นมาแล้วจ้า
แล้วเรือล่องน้ำน้ำเงินฝั่งทางนั้นแม่น้ำสิงห์สองพันได้ท่าได้ทีตั้งหลักตั้งลำได้แล้วก็พายแรงใส่ พายแรงใส่หนีว่าไงแก้วนครเรือล่มแน่นอนครับขณะนี้เรือกู้ชีพเข้าช่วยนะครับประคอง
เอาละครับเอาแล้วเรือคู่นี้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นละ เรืออยู่ร่องน้ำแดงนี่เกิดมาล่มอยู่กลาง สนามนี่พอดี ได้เครื่องทาง พายมาดีๆก็เรือล่มอยู่นี่ เอา คู่ต่อสู้ก็ลอยลำเข้าเส้นชัยแล้วพี่น้องเอ้ย อีกฝ่ายหนึงก็ เรือล่มอยู่กลางหนอง <laughs> อ้าวเกิดอุบัติเหตุขึ้นละ อ่ะเกิดขึ้นได้แล้วครับ พายบ่เข้ากันบ่ได้มันแปรไปเลยเด้ หน่วยกู้ชีพเด้อ หน่วยกู้ชีพเร่งซอยเหลือฝีพายนะ ลอยเขาฟังบ่ไหวเด้เมื่อยแล้วเนาะ อ่ะหลังจากกู้ภัยขึ้นตะฟังเรียบร้อยก็มาลุ้นกันอีกคู่หนึงพี่น้องคุณตั้งเข้ากันละ น้องก็ปล่อยออกมากันละ มาลุ้น คู่สุดท้ายในคลิปนี้เฮา ที่ปลอดภัยเขา สูสีดูดีม่วนบ่ ครับมาลุ้นกันคู่สุดท้ายกัน มันม่วนนำกันทุกคน
นะครับที่จุดป่วยส่วนเรือเล็กครับทีมงานต่อเต้ยก็คว้าถ้วยไปครองครับ 12 ไปพาย
นี้จะเป็นทันเดอร์โชคสว่างนาวาได้หรือไม่ได้ คุณมงคลชัย77ครับ เรือแม่นาง จากแล้วเรียบร้อย
โชคสว่างนาวากับสิริมงคลชัย 77 เรือดังจากดอนยะนาง อำเภอพรเจริญ โชคสว่างนาวาครับ จากหอคำ เมืองลูกหยียักษ์
คู่นี้ตายเป็นตายแล้ว ผมว่าไม่มีใครยอมใคร เจอกันที่ไหนสนุกที่นั่น ดูที่ว่าล่องน้ำคำนี้จากทางด้านหอคำ โชคสว่างนาวา โชคสว่างนาวาจากหอคำ จังหวัดบึงกาฬ ไล่ขยี้ ไล่ขยี้ กับเรือนี้จากพรเจริญ พรเจริญ ดอนยะนาง สิริมงคลชัย 77 สิริมงคลชัย 77 ดูที่ว่า ดูที่ว่า เรือลำแดง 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 ในน้ำ ในน้ำ โชคสว่าง โชคสว่าง แล้วจะหนีแล้ว จะหนีพ้นหรือไม่พ้น
โอ้ เนาะ คู่ใดก็ม่วนกุ๊บล่ะพี่น้อง กองเชียร์อยู่ตาฝั่งนี่ก็เฮนำจนจนจนนะ ม่วนก็ม่วนคักละ เอา ท้ายๆ คลิปเฮาละพี่น้อง พ้อกันพุ้นเด้อบาดนี้ พุ้นละ เล่นทางฝั่งโขงพุ้นละบาดนี้ ประมาณสิ้นเดือนเนาะ ทางฝั่งโขง ต่อไปนี่ก็สิงานฝั่งโขงพุ้นละ ยาวฮอดงานของจังหวัดพร้อมพี่น้อง เอาคอยลุ้นคอยเชียร์กัน EP นี้ของบ้านหนองจันทน์นี่ก็สิเป็นคลิปสุดท้ายละ พบพ้อกันละพู้น ทางไคสี ทางหอคำ ทางบึงกาฬบาดนี้ครับ มาลุ้น ไปลุ้นงานแข่งเรือทางฝั่งโขงกัน จะมีพี่น้องทาง สปป.ลาว มาเล่นมาเที่ยวนำหลายกัน ผู้ทุกหน้าทุกตานะครับ จั่งใดก็ฝากช่องเฮาบ้านสามโคก Channel ในทาง YouTube บ้านสามโคกสตูดิโอ ในทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเด้อทุกคนนะ ขอกำลังใจ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมทุกท่านนั่นแหละ กดติดตามนะครับ เอา ท้ายนี้ก็อำลาพาจากกันไปก่อน สวัสดีครับ